ผิวดวงอาทิตย์ทำไมถึงมีรูปแบบนี้รู้ไหมครับ มันคู่กับที่เราพูดกันเมื่อกี้ครับ นี่คล้ายกับมิโซซุปไหม มีการพาอยู่ข้างใต้ผิวดวงอาทิตย์ที่ผ่าความร้อน จุดที่สว่างเป็นบริเวณที่แก๊สร้อนเพิ่งขึ้นมา พอขึ้นมาระบายความร้อนเราก็เห็นสว่าง แล้วพอระบายความร้อนแล้วก็เย็นแล้วก็จะตกที่ขอบล้อมรอบ ก็จะเห็นลักษณะว่ามีจุดสว่างแล้วก็มีขอบล้อมรอบที่มืด เป็นรูปแบบนี้ครับ รูปถัดไปขยายมากขึ้น อันนี้มาจาก Swedish Solar Telescope เป็นกล้องโทรทัศน์ที่มองดวงอาทิตย์ล้ำเลิศของโลกของประเทศสวีเดน แล้วรูปร่างแบบนี้เรียกว่า granulation ที่เกิดจากการพา เราจะเห็นว่าสว่างในตรงกลาง และก็มืดล้อมรอบเป็นตะข่าย นี่มันบริเวณที่แก๊สขึ้น นี่มันบริเวณที่แก๊สลง อันนี้เป็นจุดมืด จุดมืดมีสองส่วน เราจะเรียกว่าเงามืดตรงกลาง แล้วก็เงามัวล้อมรอบ umbra กับ penumbra แล้วก็เห็นเป็นเส้นเส้น อันนี้ตามเส้นในแม่เหล็ก เรามีพูดกันว่าเส้นในแม่เหล็กสามารถค้างแก๊สไว้ใช่ไหมครับ ที่นี่มีเส้นในแม่เหล็กที่แรงก็เลยค้างแก๊สไว้ได้ครับ แต่นักดาราศาสตร์ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องมีเส้นเส้นอย่างนี้ครับ เราแค่รู้คร่าวๆว่ามันเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็ก So ชั้นบรรยากาศข้างนอกของผิวดวงอาทิตย์ จากผิวโลกก็จะเห็นชั้นบรรยากาศ chromosphere ได้ เฉพาะตอนเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเท่านั้น มีใครเคยดูสุริยุปราคาเต็มดวงไหม เพิ่งมีในประเทศไทยเมื่อปี 38 ครับ <laughs> น้องๆยังไม่เกิดนะ แต่ตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่มาก คนที่มีอายุน้อยก็จะจำได้ครับ แล้วก็แห่กันดูทั่วประเทศครับ ทั้งประเทศมีแถบหนึ่งที่ดูได้ จากแม่สอดไปที่สระแก้วครับ ที่ดูได้ครับ ก็มีถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับ So ตอนเมื่อเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง เป็นการสุริยุปราคาเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ถูกต้องดวงจันทร์มาบังหน้าดวงอาทิตย์ คือเป็นเรื่องบังเอิญมากว่าดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มีขนาดเกือบเท่ากันในท้องฟ้า มันขึ้นกับว่าดวงจันทร์ที่จริงดวงจันทร์โคจรโลกแบบวงรี บางทีอยู่ใกล้บางทีอยู่ไกล ถ้าอยู่ใกล้เราจะเห็นใหญ่ขึ้นแล้วมันจะบังดวงอาทิตย์ได้สนิท ก็จะได้มีสุริยุปราคาเต็มดวง แต่เมื่อบังผิวดวงอาทิตย์ photosphere เราก็จะยังเห็นชั้นบรรยากาศ chromosphere ได้ ซึ่งจะมีสีแดง เนื่องจากอุณหภูมิลดลงประมาณ 4,000 องศา แต่อย่างหนึ่งที่แปลกคือใจกลางดวงอาทิตย์ร้อนมาก 16 ล้านองศา ออกไปข้างนอก อุณหภูมิลดลงต่อเนื่อง ผิวดวงอาทิตย์ 6,000 องศา ชั้นบรรยากาศ chromosphere 4,000 องศา แต่ชั้นบรรยากาศนอกสุด corona เกิดมีอุณหภูมิขึ้นถึงระดับล้านองศา อันนี้นักดาราศาสตร์พอมีความเข้าใจบ้าง หรือมีทฤษฎีที่โต้แย้งกัน แต่ว่าเราคิดว่าเข้าใจคร่าวๆว่าเกิดจากอะไร มันเกิดจากการผ่าอีกครั้งหนึ่ง มีเส้นแดงแม่เหล็ก แล้วก็การผ่าจะทำให้เส้นแดงแม่เหล็กขยับไปมา เมื่อเส้นแดงแม่เหล็กชนกันก็ปล่อยพลังงาน แล้วก็ทำให้แก๊สร้อนขึ้นมาได้ ก็ปรากฏว่าอุณหภูมิสูงขึ้นถึงระดับล้านองศาในระดับรอบนอก อันนี้เป็นรูปที่ถ่าย ขออภัยมันเก่าหน่อยตั้งแต่ปี 38 แถวด้วยฟิล์มขาวดำ แล้วก็ล้างฟิล์มออกมา ที่ใช้ฟิล์มขาวดำเป็นเพราะว่าเราใช้แผ่นกรองแสงพิเศษ 2 แผ่น 37,000 ต้องสั่งจากสหรัฐแล้วเราสั่งมันมาแค่2 อาทิตย์ก่อนสุริยุปราคา เราต้องฝึกนักศึกษามาถ่ายรูป เอาเป็นว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูล้อมรอบ แต่เราสามารถถ่ายรูปของวงสนามแม่เหล็กได้ มีกลุ่มจุดมืด ที่จริงแกนดวงอาทิตย์อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเอง ก็กลุ่มจุดมืดที่เห็นก่อนหน้านั้น ตอนนี้อยู่ที่ขอบแล้ว และเราเห็นแก๊สค้างไว้ตามเส้นแดงแม่เหล็ก แล้วก็เลยเห็นรูปร่างเส้นแดงแม่เหล็กได้ โชว์ล้อมรอบ ก็ต้องใช้แผ่นกรองแสงพิเศษเพื่อคัดเลือกแก๊สที่มีอุณหภูมิประมาณ1ล้านองศาพอดี จึงจะเห็นโครงสร้างแบบนี้ บางคนถ้าเน้นถ่ายรูปเพื่อสวยก็จะเห็นจางทั่วไป แต่เราจะเพาะจะดูแก๊สที่ค้างไว้ตามเส้นแดงแม่เหล็ก ก็เลยได้รูปคมชัดอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้แผ่นกรองแสงพิเศษครับ So ชั้นบรรยากาศนอกสุดนี้ชั้นบรรยากาศโคโรนาก็เป็น <coughs> มีอุณหภูมิสูงถึงระดับล้านองศา หลักๆ เมื่อมีอุณหภูมิล้านองศา ก็จะเปล่งในรังสี X จะเปล่งรังสีความร้อนในรังสี X แล้วส่วนหนึ่งของโคโรนาจะมีหลุดจากดวงอาทิตย์ไปเลย เป็นกระแสพลาสมาที่ไหลออกไปตลอดเวลา เรียกว่าลมสุริยะครับ So เมื่อกี้เราดูรูปถ่ายของดวงอาทิตย์ในแสงธรรมดาก็ค่อนข้างจืดใช่ไหมครับ มีแค่จุดมืดบางจุด แต่ตอนนี้ดูรูปถ่ายในรังสี extreme ultraviolet คล้ายๆรังสี X ตอนนี้เราเห็นเรากำลังดูเฉพาะพลาสมาในโคโรนาที่มีอุณหภูมิสูงถึงระดับล้านล้านองศา คราวนี้ไม่ได้ดูผิวดวงอาทิตย์แล้ว แล้วพลาสมาก็จะค้างไว้ตามเส้นแรงแม่เหล็ก ก็เส้นเหล่านี้ทั้งหมดเป็นเส้นแรงแม่เหล็ก ไม่เหมือนกับสนามแม่เหล็กโลกที่ออกจากขั้วหนึ่งเข้าอีกขั้วหนึ่ง มีสนามแม่เหล็กออกจาก เกือบทุกจุดมีสนามแม่เหล็กออกมาแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ครับ ที่คมชัดมากก็คงเชื่อมระหว่างจุดมืด2จุด จุดมืดมาเป็นกลุ่มก็จะมีบางกลุ่มที่มี สนามแม่เหล็กเข้มข้นเป็นพิเศษ So ตอนนี้ค่อยน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมครับ นักวิทยาศาสตร์ถึงสนใจถ่ายภาพแบบนี้ แต่วิธีถ่ายภาพคือต้องมีอุปกรณ์ขึ้นไปในอวกาศ จากพื้นโลกเราใช้ได้เฉพาะแบบนี้ที่หมุนเวียนกันรอบห้อง ถ้าจะเห็นอย่างนี้ก็ต้องใช้พอดีรังสีแบบนี้ผ่านบรรยากาศโลกไม่ได้ ก็ต้องมีอุปกรณ์ขึ้นไปในอวกาศถึงจะศึกษา ชั้นบรรยากาศนอกสุดของดวงอาทิตย์ได้ So โดยสรุปดวงอาทิตย์มีแกนกลางที่มีอุณหภูมิสูง ซึ่งมีปฏิกิริยานิวเคลียร์ให้พลังงาน แล้วพลังงานนั้นค่อยๆออกมาในรูปความร้อน ด้วยการแผ่รังสีและก็การพาแบบหมุนเวียน ออกมาที่ผิวดวงอาทิตย์ จากผิวดวงอาทิตย์แสงออกมาได้เลย แต่ว่ายังมีชั้นบรรยากาศโครโมสเฟียร์ที่อุณหภูมิลดลงถึง 4,000 องศา และชั้นบรรยากาศโคโรนาล้อมรอบ ซึ่งในเมื่อฉายไม่ค่อยชัด แต่ที่จริงรูปมีว่าล้อมรอบว่ามี ชั้นบรรยากาศโคโรนาด้วยครับ ต่อจากนั้นก็มีลมสุริยะเป็นส่วนหนึ่งของ บรรยากาศดวงอาทิตย์ที่ออกมาโดยตลอด ทุกที่ทุกทางตลอดเวลา แล้วก็สามารถมากระทบกับสนามแม่เหล็กโลกได้ อันนี้เกิดขึ้นทุกวันไม่ต้องรอพายุสุริยะ มีลมสุริยะทุกวันอยู่แล้ว รูปนี้วาดขนาดของดวงอาทิตย์กับขนาดของโลกเหมือนจริง แต่ก็วาดใกล้กันเกินไป ที่จริงไม่ได้ใกล้ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ทำไมถึงเป็นสีนี้อะครับ
เออทำไมถึงวาดสีนี้ เป็นคำถามที่ดี คือ นักวิทยาศาสตร์ในอดีตก็จะนิยมถ่ายภาพดวงอาทิตย์ในสีแดง เพราะว่าเป็นสีที่มาจากไฮโดรเจน ไม่รู้เคยศึกษาที่มี Lyman lines กับ Balmer lines มีเส้นหนึ่งที่มาจาก n เท่ากับ 3 ในอะตอมลงมา n เท่ากับ 2 ก็มีสีแดง ก็เขาจะนิยมใช้แผ่นกรองแสงที่ดูดวงอาทิตย์ในสีแดง แล้วก็จะเห็น prominences จะเห็นแก๊สเย็นที่โผล่ขึ้นมาได้ครับ มันคงมาจากค่านิยมนั้น แต่ที่จริงดวงอาทิตย์ไม่ได้มีสีแดง ถ้ามองด้วยตาเปล่าธรรมดาครับ เพียงแต่ว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนิยมศึกษาด้วยแผ่นกรองแสงสีแดง เขาก็เลยตีพิมพ์ภาพที่สีแดงเต็มไปหมด จนคนนิยมโชว์ภาพดวงอาทิตย์ในสีแดง แต่ถ้าแค่ดูธรรมดาจะไม่เห็นเป็นสีแดงครับ เมื่อกี้ที่โชว์สีน้ำเงิน ก็ไม่ใช่ภาพจริง เพราะว่านี่ถ่ายในแสงในรังสี extreme ultraviolet ตาเรามองไม่เห็นใช่ไหม มันก็แล้วแต่คนที่ทำอุปกรณ์ดาวเทียม เขาเลือกใช้สีอะไร เขาเลือกใช้สีฟ้าครับ แท้จริงรังสีแบบนี้ไม่ได้ตาเรามองไม่เห็นก็ไม่ได้มีสีครับ ดีเป็นคำถามที่ดี ที่จริงมีเรื่องนึงที่อยากจะสาธิตแต่ยังไม่ได้โชว์ให้ดู อยากจะให้เข้าใจเรื่องสนามแม่เหล็กมากขึ้น ว่าเส้นแรงแม่เหล็กอย่างนี้เป็นยังไง มีใครเคยเห็นสาธิตเส้นแรงแม่เหล็กไหมครับ ไม่เคยละครับ ลองดูว่ามีกระเป๋าในกระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่าครับ Let's see. โอเค ก็เหล็กมีสองด้านเป็นสองขั้ว ขั้วเหนือกับขั้วใต้ของแม่เหล็ก และเราเห็นเส้นแรงแม่เหล็กที่เชื่อมระหว่างขั้วหนึ่งไปขั้วหนึ่ง เพราะว่าผงเหล็กก็จะเรียงกันตามเส้นสนามแม่เหล็ก ถ้าเขย่ามันจะชัดมากขึ้น So อันนี้เสมือนกับที่ดวงอาทิตย์ที่มีแก๊สค้างไว้ตามเส้นแรงแม่เหล็ก อันนี้เสมือนกับผิวดวงอาทิตย์ แล้วอันนี้เสมือนกับจุดมืด 2 จุด แล้วก็มีเส้นแรงแม่เหล็กเชื่อมระหว่างจุดหนึ่งกับอีกจุดหนึ่งครับ และมีพลาสมาค้างไว้ตามเส้นแรงแม่เหล็ก ตอนนี้มันจะมาถึงพายุสุริยะแล้วครับ So ทำไมถึงมีพายุสุริยะเกิดขึ้น มีหัวข้อให้เข้าใจพายุสุริยะ ก็ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเข้าใจแล้วครับ แรงพลังงานของพายุสุริยะเกิดจากพลังงานแม่เหล็กนั่นเองครับ แล้วปรากฏว่าเส้นสนามแม่เหล็กจะเสมือนกับหนังสติ๊ก คือเมื่อดึงแล้วก็จะตึง แล้วมีการขยับไปมาตลอดเนื่องจากการพาข้างใต้ผิวครับ เพราะฉะนั้นเส้นสนามแม่เหล็กก็จะเกิดพันกัน จะขมวดกัน แล้วก็ยิ่งสะสมพลังงานแม่เหล็กจนไม่ไหวแล้วและระเบิด ก็เลยมีพายุสุริยะเป็นการระเบิดเป็นครั้งเป็นคราวที่ผิวดวงอาทิตย์ จะเกิดเฉพาะในบริเวณกลุ่มจุดมืด เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กที่เข้ม แล้วเส้นในแม่เหล็กก็จะตัดกัน แล้วก็สลับขั้วกัน แล้วก็เป็นการแปรรูปพลังงาน ทุกคนคงรู้จักฟิสิกส์พอที่จะรู้ว่าเราต้องอนุรักษ์พลังงานใช่ไหมครับ พลังงานรวมในเอกภพก็จะคงที่ แต่หลายๆกระบวนการเป็นการแปรรูปพลังงาน ก็พายุสุริยะเป็นการแปรรูปพลังงานจากพลังงานแม่เหล็กมาเป็นพลังงานความร้อน ซึ่งถ้าอย่างนั้นก็จะเรียกว่าการปะทุ หรือพลังงานจลน์ ซึ่งเป็น coronal mass ejection ที่น้องพูดถึงตอนต้นครับ ว่ามีก้อนมวลเบ้อเร่อออกมาด้านข้างดวงอาทิตย์ So อันนี้เป็นลักษณะพายุสุริยะมี 2 ประเภทหลัก เป็น solar flare กับ coronal mass ejection หรือ CME และทั้งคู่สามารถเร่งอนุภาคธรรมดาให้เป็นอนุภาครังสีคอสมิกชนิดหนึ่ง อนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ So อันนี้เป็นผลกระทบอย่างหนึ่งที่อาจจะอันตรายต่อนักบินอวกาศ เพราะว่าจะเป็นกัมมันตภาพรังสีที่เกิดขึ้นจากพายุสุริยะ แต่เมื่อเราอยู่ที่โลกเราไม่ต้องห่วง เพราะว่าสนามแม่เหล็กโลกป้องกันส่วนหนึ่ง และบรรยากาศโลกป้องกันด้วย ก็คนบนพื้นโลกจะไม่โดนกัมมันตภาพรังสีจากพายุสุริยะ เฉพาะนักบินอวกาศ หรือเครื่องบินชั้นสูงก็ควรจะเลี่ยงข้ามขั้วโลก So อันนี้เป็นรูปที่เราดูเมื่อกี้ อันนี้เป็นโลก แล้วก็สนามแม่เหล็กโลก และลมสุริยะมาจากด้านซ้าย แล้วก็ผลักดันเส้นในแม่เหล็กตรงนี้ แต่ลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีพายุสุริยะ ตุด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 ปุ้ง เหมือนกับลมสุริยะที่แรงเป็นพิเศษก็ผลักเส้นในแม่เหล็กเข้ามาเลย ทีนี้มีอนุภาคตามธรรมชาติที่ค้างไว้ตามสนามแม่เหล็กโลก เรียกว่าแถบรังสีของโลก แต่เมื่อเส้นในแม่เหล็กถูกบีบเข้าหาโลก อนุภาคเหล่านี้ก็จะมาชนกับบรรยากาศโลก ทำให้บรรยากาศโลกใกล้ขั้วโลกเปล่งแสง แสงแบบนี้เรียกว่าอะไรครับ ออโรราถูกต้องครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง สว่างไหม พายุสุริยะมาตุ้ม ผลักเส้นแรงแม่เหล็กเข้าหาดวงอาทิตย์ รังสีที่ค้างไว้ตามสนามแม่เหล็กอยู่แล้วมาชนกับบรรยากาศโลก แล้วก็ทำให้มีแสงสวยงามในท้องฟ้าครับ แต่นอกจากแสงสวยงามในท้องฟ้าก็มีผลกระทบทางเศรษฐกิจ ที่อาจจะเรียกว่าผลกระทบทางสภาพอวกาศ ก็ มีการเร่งอนุภาคให้มีพลังงานสูงเป็นรังสีคอสมิกชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถโดนนักบินอวกาศ หรือ ดาวเทียมทำให้ใช้งานไม่ได้ บางครั้งก็จะกระทบ โรงปั่นไฟฟ้าบนพื้นดิน เพราะว่าเมื่อบีบเส้นแรงแม่เหล็ก เมื่อเรียนฟิสิกส์ก็จะเรียนว่าสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงทำให้มีแรงคลื่นไฟฟ้า ซึ่งสามารถทำให้หม้อแปลงพัง แต่จะเกิดขึ้นเฉพาะในประเทศใกล้ขั้วโลกแม่เหล็ก คงไม่เกิดในประเทศไทย ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมในภาษาไทยเรามีข้อมูลที่เว็บไซต์ของเราของกรมวิจัย www.thaispaceweather.com ครับ มีข้อมูลในภาษาไทยให้ดูครับ ส่วนนี้เป็นผลกระทบที่สามารถเกิดขึ้นจากพายุสุริยะ มีคำถามอะไรในขณะนี้ไหมครับ จะให้ดูแว็บหนึ่งว่าคนไทยมีทำงานวิจัยด้วย คือนอกจากที่เรียนรู้และถ่ายทอดกับนักศึกษาเรามีผลิตความรู้ใหม่ให้มนุษยชาติด้วย ซึ่งเป็นความหมายของงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ นอกจากที่ผมอยู่มหาวิทยาลัยมหิดลมีเพื่อนร่วมงานที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวร และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เรามีศึกษาวิจัยเรื่องพายุสุริยะว่าทำไมถึงเร่งอนุภาค การเคลื่อนที่ของอนุภาคมาถึงโลก และก็เรามีวัดอนุภาคจากนอกโลกด้วยครับ ก็จะโชว์ให้ดูนิดหนึ่ง อนุภาคที่มาถึงจากนอกระบบสุริยะก็มี เกิดจากการระเบิด ของดาวฤกษ์ทั้งดวงเรียกว่าซูเปอร์โนวา เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดทางในเอกภพปัจจุบัน บางทีดาวทั้งดวงระเบิดเรียกว่าซูเปอร์โนวา แล้วก็บริเวณที่กระแทกกับ สสารล้อมรอบสามารถเร่งอนุภาคธรรมดาให้มีพลังงานสูงเป็นรังสีคอสมิก ซึ่งสามารถมาถึงโลกได้ เมื่อชนกับบรรยากาศโลก มีปฏิกิริยานิวเคลียร์เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และมีอนุภาคมาถึงพื้นดินได้ รู้ไหมเมื่อคุณนั่งในห้องนี้มีอนุภาครังสีคอสมิกผ่านร่างกายเป็นร้อยๆตัวต่อวินาที ก็สามารถ รังสีพวกนี้สามารถ แปลงสาร DNA ในร่างกายได้ด้วย และอาจจะสืบทอดกับลูก แบบนี้เรียกว่าอะไรครับ ที่ DNA เปลี่ยนแปลงและสืบทอดกับลูก การกลายพันธุ์นะครับ การกลายพันธุ์อยู่เบื้องหลังของวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างใช่ไหมครับ เราก็เลยมีโครงการที่เรียกว่าสถานีตรวจวัดนิวตรอนสิรินธรที่ตั้งใจที่จะวัดจำนวนรังสีคอสมิกต่อเวลา โดยวัดจำนวนนิวตรอนที่เกิดขึ้นที่พื้นดิน แล้วนิวตรอนเหล่านี้เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศสูง แต่ว่าจะดูดกลืนระหว่างลงมาที่พื้นดิน ถ้านิวตรอนดูดกลืนในบรรยากาศคิดว่าเราควรจะตั้งเครื่องวัดที่ไหนครับ ที่จะจับนิวตรอนได้ก่อนที่จะมาถึง ก่อนที่จะโดนดูดกลืนครับ เราควรจะตั้งเครื่องวัดที่กรุงเทพไหมครับ ไม่ เพราะว่าอะไร อะไรครับ โอ้เราต้องการตั้งที่สูงสูง ที่ไหนสูงที่สุดในประเทศไทยครับ ไม่รู้หรอครับ ดอยอินทนนท์ถูกต้องภูมิศาสตร์มีประโยชน์ครับ จุดสูงสุดแดนสยามครับ ก็เราขออนุญาตจากทหารอากาศที่มีฐานทัพที่ยอดดอยอินทนนท์และเขาอนุญาตให้เราตั้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่นั่น คนนี้ไม่ใช่ผม อันนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นฝรั่งอีกคนหนึ่งครับชื่ออาจารย์อเลฮันโดร และเราใช้ตะกั่ว 29 ตัน ตะกั่วอยู่ในรูปวงแหวน วงหนึ่งตั้ง 60 กิโลครับ เพื่อนร่วมงานที่อุบลราชธานีก็อุตส่าห์สร้าง รถเข็นที่มหาวิทยาลัยอุบลสร้างรถเข็นที่จะเข็นตะกั่วได้ แต่ทหารเข้าใจปล้ำมากทหารยกมาเลยครับ เขาช่วยเยอะเขาช่วยเมื่อเราติดตั้ง คนที่หยิบเครื่องวัดของเราอยู่เป็นอาจารย์ไพศาลที่จุฬาครับ อันนี้ผมในสมัยที่มีเคราครับ ก็เราใส่ตะกั่ว ที่เราใช้ตะกั่ว 29 ตันนี้เป็นเพื่อให้นิวตรอนที่มาจากท้องฟ้าชนกับตะกั่ว ตะกั่วเป็นนิวเคลียสที่ใหญ่ เมื่อโดนชนก็จะมีนิวตรอนหลุดออกมาเพิ่มเติม ขยายสัญญาณครับ เราใช้โพลีเอทิลีนเป็นวิธีเอาธาตุไฮโดรเจนในรูปของแข็งทำให้นิวตรอนลดพลังงานได้และจะวัดง่ายขึ้น ในที่สุดเราเสียบหลอดวัดนิวตรอนตรงกลาง แต่ละหลอดมีธาตุโบรอนในเป็นไอโซโทปโบรอน 10 จะมีปฏิกิริยานิวเคลียร์เกิดขึ้น และพวกนี้ทำให้มีสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่เราวัดได้ ก็ตามที่พูดเมื่อกี้ครับ ก็นี่เป็นวิธีที่เราวัดรังสีคอสมิกในประเทศไทยด้วยครับ และสามารถติดตามผลกระทบของพายุสุริยะได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลจากต่างประเทศอย่างเดียวครับ โอเค so ตอนนี้ขอข้ามไป แล้วก็เมื่อกี้เรามีทดสอบเล็กน้อยตอนเริ่มต้น ก็ลองดูว่าน้องๆจำได้บ้างไหมครับ น่าจะรู้หมดแล้ว ทบทวนก่อนจบ พายุสุริยะคืออะไรครับ
การระเบิด ความ
โอเค เท่าที่ฟังถูกต้องครับ <laughs> การระเบิดเป็นครั้งเป็นคราวที่ผิวดวงอาทิตย์ พายุสุริยะเกิดบ่อยแค่ไหนครับ ทุกวันถูกต้องครับ จำเก่งครับ แล้วพายุสุริยะอันตรายแค่ไหนครับ <laughs> ไม่เคยทำให้คนบาดเจ็บ และไม่ค่อยได้กระทบคนที่อยู่ภายใต้บรรยากาศโลกครับ ก็คงมีแค่นี้ก่อนและยินดีที่จะตอบคำถามต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ของลมสุริยะที่บอกเกิดทุก11 ปีแล้วพอผ่านไปเป็นวัฏจักรมันจะเป็นอะไรครับ
ก็จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีจุดมืดมากหรือน้อยทุก 11 ปีครับคร่าวๆ แต่ที่จริงแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันทีเดียว เคยมีครั้งหนึ่งในอดีต 300 ปีที่แล้ว ที่ไม่มีจุด มีจุดมืดน้อยมากเป็นระยะเวลา 50 ปี ในช่วงนั้นโลกของเราหนาวมาก เขาเรียกว่า Little Ice Age เพราะฉะนั้นบางคนคิดว่าการมีจุดมืดหรือพายุสุริยะน่าจะเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิบนโลก แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ความเชื่อมต่อได้ครับ ก็อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าเกิดโลกดวงอาทิตย์กำลังเข้าสู่ภาวะไม่มีจุดมืดอีกครั้งหนึ่ง โลกอาจจะหนาวเย็นแทนที่จะโลกร้อนครับมีคำถามก็เป็นคำถามที่ดีว่าทำไมเครื่องบินต้องหลบที่จะบินข้ามขั้วโลกเหนือตอนเมื่อมีพายุสุริยะทั้งที่ไม่เคยเกิดปัญหาหนัก ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยครับที่จริงในงานวิจัยที่เราทำมีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่เราทำร่วมกับสถาบันในต่างประเทศที่มีข้อมูลจากสถานีตรวจวัดนิวตรอนไว้ทั่วโลก และเขาทำรูปนี้ออกมา นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2005 2548 กัมมันตภาพรังสีที่ขั้วโลกเพิ่มขึ้นเป็นพันเท่า แต่อยู่แค่ชั่วโมงกว่าครับ แล้วโชคดีว่ามันเกิดที่ขั้วโลกใต้มากกว่าขั้วโลกเหนือ ก็คราวนั้นโชคดีครับ แต่มันเกิดขึ้นในไม่กี่นาที ถ้าเครื่องบินอยู่ข้างบนขั้วก็เลี่ยงไม่ได้แล้วครับ So ดวงอาทิตย์เป็นระบบซับซ้อนที่ไม่แน่นอน แล้วพายุสุริยะแต่ละครั้งเราไม่รู้ว่าจะเกิด อันนี้เป็นพายุที่รุนแรงที่สุดใน 50 ปี แล้วมันจู่ๆเกิดปี 48 แล้วโชคดีว่ามันเกิดที่ขั้วโลกใต้มากกว่าขั้วโลกเหนือ พอดีสีอ่อนก็จะบ่งบอกว่ารังสีเยอะ ก็เราอันนี้เป็นรูปวิดีโอที่ซ้ำๆ แต่ตอนแรกมีรังสีเกิดเพิ่มขึ้นมากเป็นพันเท่าที่ขั้วโลกใต้ ก็เพราะฉะนั้นเราไม่กล้าฟันธงว่าไม่อันตราย ถึงบัดนี้ยังไม่มีกรณีที่พายุสุริยะทำให้ผู้โดยสารรับกัมมันตภาพรังสีที่แรง อย่างไรก็ตามเมื่อคนทำงานบนเครื่องบิน ทุกคนต้องติดเครื่องวัดกัมมันตภาพรังสี เพราะว่าแค่บินสูงในอากาศทั้งปีก็จะทำให้เขามีกัมมันตภาพรังสีมากกว่าคนธรรมดาครับ
แล้ว
แต่เขาก็วัดได้ว่ามันอยู่แค่ในขั้นที่ไทยเอ็กซเรย์ปอดไม่กี่ครั้งต่อปีอะไรแบบนั้นครับ ก็ยังไม่ถึงกับขั้นอันตรายครับ แต่เพื่อความปลอดภัยถ้านักวิทยาศาสตร์บอกว่ามีพายุสุริยะสายการบิน เช่นสายการบินเดลต้าของสหรัฐก็จะบินอ้อมทันทีเขาจะไม่เสี่ยง
แล้วมีผลทำให้ระบบของเครื่องบินขัดข้องไหมครับ
เออเป็นคำถามที่ดีเหมือนกัน มันจะพิสูจน์ยาก แต่มันน่าจะเกิดขึ้นได้ และมีคนที่วิจัยเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาเอาอิเล็กทรอนิกส์ไว้ที่ยอดเขา เพื่อดูว่ารังสีคอสมิกจะทำให้อิเล็กทรอนิกส์ขัดข้องบ่อยแค่ไหนครับ เพราะฉะนั้นระบบบนเครื่องบินเขาต้องมี redundancy การที่มีแผงวงจรซ้ำ ถ้าแผงหนึ่ง fail ก็จะมีวงจรอื่นที่มาทดแทนได้ครับ ผมไม่ได้ข่าวว่าเกิดจากรังสีคอสมิกอย่างชัดเจน เขาว่าจะมีปลอดภัยไว้ก่อนที่มี redundancy ที่เล่าถึง และบางทีเราไม่รู้เหตุผลที่แท้จริง แต่ที่รถยนต์น่าจะเกิดขึ้น มีช่วงหนึ่งที่รถยนต์ ถ้าจำไม่ผิดเป็นโตโยต้าจะจู่ๆเร่งขึ้นมาเคยได้ข่าวไหมครับ สัก 3-4 ปีที่แล้ว มีปัญหาว่าโตโยต้ารุ่นหนึ่งก็ใช้ เครื่องเร่งแบบอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากเมื่อก่อนรถยนต์ธรรมดาเราต้องเหยียบแล้วแรงที่เราเหยียบจะทำให้เร่งเครื่อง แต่เขาใช้อิเล็กทรอนิกส์เราแตะนิดนึงแล้วมันเร่งให้ ปรากฏว่าแผงขัดข้องและรถยนต์หลายคันจู่ๆเร่งขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจและทำให้มีเสียหายเยอะจนโตโยต้าต้องเรียกคืนและล้างระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเขา มีคนวิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจากรังสีคอสมิก ว่าบังเอิญทำให้แผงวงจร เขาจะสร้างแผงวงจร ไม่ปลอดภัยไม่พอสำหรับการ ทำลายสุ่มที่เกิดขึ้นจากพายุจากรังสีคอสมิกครับ ครับ
แล้วช่วงคลื่นของรังสีคอสมิกนี่คือ แล้วช่วงคลื่นของรังสีคอสมิกนี่คืออยู่ประมาณรังสีอะไรอะคะ
คือ บังเอิญเป็นปัญหากับวิธีเรียก รังสีคอสมิก ถูกเรียกชื่อเมื่อคนไม่รู้ว่าเป็นอนุภาค ที่จริงส่วนใหญ่เป็นอนุภาค ไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ก็เป็นอนุภาคแบบ โปรตอน ไอออนของธาตุไฮโดรเจนหรือไอออนของธาตุฮีเลียมหรือว่าอิเล็กตรอนครับ มีส่วนน้อยที่เป็นรังสีกามา ก็ส่วนใหญ่ไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ชื่อมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกว่ารังสี แต่มันคล้ายกับคำว่ากัมมันตภาพรังสีคือมันมาจากยุคที่คนยังไม่รู้ว่าเป็น รังสีหรืออนุภาคนั่นเองครับ ตอนนี้เรารู้ว่าเกือบทั้งหมดเป็นอนุภาคครับ ก็มีพลังงานตั้งแต่ระดับ keV จนถึง 10 ยกกำลัง 20 eV พลังงานมากกว่า CERN เป็นล้านล้านเท่าครับ มาตามธรรมชาติครับ เครื่องเร่งอนุภาคทางธรรมชาติมีพลังงานมากกว่า CERN ล้านล้านเท่าครับ